ตัว body ออกนะครับ เหลือแต่ frame ข้างในนะครับ จิ๋วแค่นี้เองนะครับผม ตอนนี้ก็เบื้องต้นนะครับ เช็คแล้วนะครับ ก็ mechanic นะครับ ต้องปรับแก้นะครับผม
เดินทางเล่นใกล้ๆตัวเราได้นะครับ เฮ้ย
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์จิ๋วนะครับผม ซึ่งลำนี้ครับเป็นงานของค่าย RC-Era นะครับ ตัวนี้เป็น Huey นะครับผม เหมือนกับตัวคลิปก่อนๆหน้าที่ผมเคยซ่อมไปนะครับ แต่สำหรับลำนี้นะครับ เขาจะเป็นโทนสีน้ำเงินเหลืองนะครับ นี่เป็นค่ายเดียวกันนะครับ RC-Era โอเคครับ สำหรับลำนี้นะครับ ส่งมาให้ด้วยอาการบินไม่ดีนะครับ ผมไหลนะครับ ระบบประคองตัวเองนะครับ ไม่ค่อยจะดีเห็นพี่เขาแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ ก็คือบินนิ่งไม่ได้เลย แล้วเรามาชอบไหลไปเร็วคุมไม่อยู่นะครับ ผมตัวเบสก็จะมีริ้วรอยร่องรอยของการตกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่นะครับ ก็ตามอาการนะครับผมก็น่าจะจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมเช็คชุดไฟก่อน เดี๋ยวผมต้องทำการถอดเบสเช็คชุดไฟนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูนะครับว่าจะแก้ได้ตรงจุดไหนบ้างนะครับ ครับผมนี่นะครับสำหรับลำนี้นะครับลำนี้ต้องทำการถอดรื้อนะครับ เพราะว่าป้อนไฟเลี้ยงเช็คดูแล้วนะครับผมทั้ง mechanic และชุดไฟนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วก็ main gear ด้วยนะครับยังไงต้องรื้อรุ่นนี้นะครับ มีข้อเสียอย่างเดียวเลยคือ เวลาจะเช็ค main gear เรามองไม่เห็นนะครับทำได้อย่างเดียวคือรื้อทั้งลำเพื่อดู main gear นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะน่าจะมีแบบช่องช่องหนึ่งนะครับ เอาไว้ให้สังเกต main gear เพราะว่า main gear เป็นอาการเบื้องต้นนะครับ เวลาตกเนี่ยที่สมควรจะต้องเช็คเลยก็คือ main gear นะครับโอเคครับ อันนี้มันก็เลยทำให้เราตรวจเช็คยากนะครับ วิธีเดียวก็คือต้องรื้อทั้งลำครับผมตอนนี้นะครับเราก็ทำการถอดตัว body ออกนะครับ เหลือแต่ frame ข้างในนะครับ จิ๋วแค่นี้เองนะครับผม ตอนนี้ก็เบื้องต้นนะครับ เช็คแล้วนะครับ ก็ mechanic นะครับ ต้องปรับแก้นะครับผม อันนี้เบื้องต้นผมปรับแก้ mechanic แล้วก็ main gear นะครับ มีการล้มรูดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคราบของน้ำน้ำอะไรนะครับ อาจจะเป็นน้ำมันก็ได้นะครับ พี่เจ้าของอาจจะหยอดน้ำมันไว้นะครับผม ครับผมนี่นะครับ ก็หลังซ่อมเสร็จนะครับ ทดสอบบินนะครับผม โอเคครับ นะครับ ก็มีลมนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ ลำนี้เป็นลำจิ๋วก็จริงนะครับ แต่ว่าพอสู้ลมได้นะครับ เห็นใบไม้เนาะ อ่ะโอเคครับ นี่ก็เซตบอร์ดใหม่อะไรเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรที่ควรเปลี่ยน แล้วก็มันจะมี mechanic ที่มีปัญหานิดหน่อยผมแก้ให้แล้วนะครับ ฮอเล็กเนี่ยจริงๆอ่ะ <laughs> พวก mechanic เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันเล็กมากๆเลย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะ test บินกันสักพักนะครับ เดินทางเล่นใกล้ๆตัวเราได้นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ชินก็ ไม่ควรจะใกล้มากนะครับผม เพราะว่ามันสองเซลล์ก็จริงนะครับ แต่รอบมันจัดอยู่นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ที่ตัว main หลักก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผม ถ้าโดนตัวเราก็เลือดนะครับผม เย็บนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่เย็บนะครับ เป็นฮอจิ๋วก็จริงนะครับผม แต่กำลังเขาดีนะครับ รอบมันจัดเป็นมอเตอร์ brushless เนาะ โอเคครับผม ประมาณนี้ ประมาณกี่นาทีแล้วเนาะ
สาม เกือบเกือบสามค่ะ
โอเค โอเคแต่เดี๋ยวสักสามนาทีกว่าๆแล้วกัน จะได้ test ให้มันนานๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ calibrate แล้วนะครับ ตัวบอร์ดทำงานปกตินะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อบอร์ดใหม่นะครับ แต่จุดอื่นเนี่ย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผมเตรียมลงจอดเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับนี่นะครับผม สำหรับสายจิ๋วนะครับ Huey นะครับผมงานค่าย RC-Era นะครับก็ซ่อมแก้ไขอาการนะครับผมเสร็จเรียบร้อยมาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนสวัสดีครับกลับมาบินได้เหมือนเดิมครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับไป test บินมาเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับกลับมาบินได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับลำนี้ก็เป็นหลายหน่อยครับผมเป็นหลายจุดหน่อยครับผมเพราะว่ามันมี การเสียหายที่อุปกรณ์เครื่องในนะครับอันนั้นเราแก้ไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนอะไหล่อย่างเดียวนะครับผมส่วน mechanic แก้ไขได้นะครับแก้ไขให้แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องบอร์ดนะครับ calibrate ตัวบอร์ดใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเซตใหม่เรียบร้อย โอเคครับผมอาการบินตามคลิปเลยครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ